ปัจจุบัน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นปัญหาที่ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลได้โดยลำพัง การมีส่วนร่วมของประชาชนในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงเป็นกลไกสร้างความร่วมมือและลดความขัดแย้งในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากร ทำให้การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นไปในลักษณะเชิงบูรณาการ เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน หรือทสม เป็นช่องทางหนึ่ง
ซึ่งเป็นส่วนราชการอยู่ในสังกัด
ที่ภาคประชาชน ได้เข้ามามีส่วนร่วม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ในการฟื้นฟูอนุรักษ์ และเฝ้าระวังทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นของตนเองตั้งแต่ขั้นตอนของการรับรู้
มื้อนี้โครงการนี้เอาสามประเทศเนี่ย รวมเป็นประเทศเดียว คือประเทศอินโดจีน
แสดงความคิดเห็นตัดสินใจ
นี่คือ
ดำเนินการ และติดตามประเมินผล ในการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชน อันก่อให้เกิดความยั่งยืนแก่ชุมชน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในวันที่ เก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ป่าดงแม่เพจ สำนักสงฆ์ถ้ำมวย ตำบลคำพะอุง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ได้เชิญชาวบ้านผู้นำหมู่บ้าน มาร่วมฟังบรรยายให้ความรู้ เกี่ยวกับการอนุรักษ์ผืนป่าของตนเอง
บ่ได้เฮ็ดดอกมันน้อยไปเลี้ยงน้อง
ปลูกจิตสำนึก สร้างเครือข่ายเฝ้าระวังป่า
อยู่เทิงโพ้น
ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาบุกรุกมาทำลายป่า
คู่มือนี่บ่มีครับ มีอย่างเดียวว่า
โดยมีวิทยากรจากธนาคารต้นไม้
ไปเป็นด็อกเตอร์
นายจิรณัฐชัยวารี
พอไปเป็นด็อกเตอร์
รองผู้จัดการใหญ่ธนาคารต้นไม้
มันเคยคิดจะกลับมาบ้านบ่
มาให้ความรู้การรักษาป่าและคุณค่าของสิ่งแวดล้อม
หรือไปเรียนจบแล้วเข้ากรุงเทพส่งลูกจบแล้ว บ่ไปดอกหือ
คือจริงๆตัวชาวบ้านเนี่ยเขา
ป่านะครับ เมื่อนี้มาในในฐานะมวยแทนของอาจารย์บัณฑิต
ทำเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่โดยอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเนี่ย
อาจารย์บัณฑิตเองเพิ่นเป็นอาจารย์ใหญ่ของผมเหมือนกันนะครับ
ยังไงก็เขาทำอยู่แล้ว ในในตรงส่วนของเรื่องอนุรักษ์เนี่ย
ถ้าผมไปเบิ่งป่าเบิ่งดง
แน่นอนว่า
อู้หลายครับหลาย
เขาอาจจะ
โดยเฉพาะ
มันผูกพันกับชีวิตเขาไหม
หมองที่ควรสิให้
ครับ
ในตรงนี้ว่า
พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
มันได้ในเรื่องของอะไรว่าถ้าเขาอนุรักษ์ไปตรงนั้น
เฮ็ดจังได คนกับป่าสิอยู่นำกันได้
อนุรักษ์ในที่ของตนเองหรือว่า
อำเภอพะโตครับ
ส่วนมากที่เขาอนุรักษ์เนี่ยหรือที่ทำเนี่ย
เขาอยู่กับป่าได้
มันเป็นในเรื่องของ
เขาปลูกกาแฟแซมกับป่าได้ครับ
หน่วยงานรัฐที่เข้ามา พาทำถ้าเป็นเขตของคำพะอุงอ่ะ
เก็บกาแฟขาย ปีที่แล้วบริษัท
ครับ
มันจะเป็นที
เน็ตกาแฟเอาเงินไปให้สามล้าน
่ ยังไม่ได้มีการรับรองสิทธิ์
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮามีป่าเฮา
อ๋อ
ส่วนมากนะ
เฮ็ดจังได
ครับ
เฮาสิอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนนะครับ
ยังเป็นพื้นที่เขตป่าสงวนอยู่
บุคคลที่มาบอกกับพี่น้องผมคุยกับท่านนิกรหลายครั้งนะครับ
นะครับของของคำพะอุงที่ที่ที่มาวันนี้
ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากนายมังกรยนต์ตระกูล
ร้อยละหกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แล้วก็จะโดนบุกรุกไปเรื่อยๆ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็เลยมีโครงการ
ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธี
ถามสื่อมวลชนจากร้อยเอ็ดทีวีครับคุณสวดครับ
และได้มอบแผนที่ป่าดงแม่เพจเพื่อให้ชาวบ้านได้ทราบถึงพื้นที่และอาณาเขตป่าที่ควรอนุรักษ์ไว้
ผมมือออกเที่ยวกันเห็นเด้อ
สร้างความปิติยินดีให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
โครงการ
อาสาสมัครอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้เราจัดที่พื้นที่ดงแม่เพจนะครับ อำเภอโพชัย ซึ่งเป็น ป่า ซึ่งเหลืออีกไม่กี่แห่งในจังหวัดร้อยเอ็ด เนื่องจากว่าจังหวัดร้อยเอ็ดของเรามีพื้นที่ป่าเพียง หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆหรือประมาณ สามแสน ไร่เศษ จากเนื้อที่ทั้งหมด ห้าล้านไร่เศษ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะ ลดลงเรื่อยๆจากการบุกรุกจากการตัดไม้ทำลายป่า จากการ ภัยธรรมชาติต่างๆเพราะฉะนั้น วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นห่วงว่า ป่าไม้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็จะหมดไปเรื่อยๆ ก็เลยมีโครงการ อาสาสมัคร นะครับรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเราจัดมาทุกๆปีนะครับวันนี้เรามาที่ดงแม่เพจนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะไปที่ดงมะอี่อำเภอหนองพอกแล้วก็ไปป่าคำใหญ่คำขวางอำเภออาจสามารถซึ่งเป็นป่า ที่เหลืออยู่นะครับ โดยอาสาสมัครนี่จะเป็นผู้ที่มีจิตอาสา มีจิตอันเป็นสาธารณะ ที่อยากจะเห็น ป่าไม้อยู่คู่กับ ชุมชนอยู่คู่กับหมู่บ้านอยู่คู่กับ พี่น้องและลูกๆหลานๆนะครับ ก็จะมีการ อบรม ให้ความรู้ให้ความเข้าใจนะครับในการ อยู่กับป่าดูแลรักษาป่า แล้วก็ฟื้นฟูป่า แล้วยังมีการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมอีกด้วยวันนี้เราก็เตรียม ต้นไม้กล้าไม้นะครับมาปลูก ต้นอินทนินนะครับมาปลูกเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ป่า รวมถึงการ เมื่อปลูกแล้วก็ต้องมีการบำรุงรักษาไม่งั้นก็จะ ล้มตายนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโครงการซึ่งสอดคล้องกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดปีนี้จัด ซื้อต้นไม้ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ต้นต้นอินทนินทั้งหมดเพื่อจะปลูกทุกทางเข้าเมืองร้อยเอ็ด นะครับ เพื่อจะให้เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นไม้ยืนต้น ซึ่งเมื่อโตขึ้นมาแล้วเนี่ยคนมาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะเข้ามาสู่เมืองร้อยเอ็ดกรีนซิตี้หรือร้อยเอ็ดเมืองสีเขียว และจะเห็นต้นไม้ต้นอินทนิน ออกดอกสีม่วงงดงามทุกทางเข้าเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะเป็นจังหวัดที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับในการ เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาเห็นแล้วว่าเมืองร้อยเอ็ดมี ต้นไม้ อินทนินอยู่ทุกสาย ก็แสดงว่าคนร้อยเอ็ดเป็นคนรักธรรมชาติรักต้นไม้ก็จะปลูกจิตสำนึกส่งต่อไปยังลูกหลานให้เราช่วยกันรักษาป่าอนุรักษ์ป่าแล้วก็เรายังมีความหวังว่าป่าจะขยายเพิ่มขึ้นโดยมีทางธนาคารต้นไม้ ทางท่านประธานเครือข่ายรักษาป่า คำพอุงแล้วก็ท่านรองนายก หลายๆท่านท่านผอ.โรงเรียนก็เอาเด็กนักเรียนมาช่วยปลูกต้นไม้เรามีความหวังว่าเมื่อทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมกันอย่างนี้ ป่าร้อยเอ็ดคงจะเพิ่มขึ้นจาก หกเปอร์เซ็นต์ กว่าก็จะไปสัก สิบ สิบห้า ยี่สิบ แล้วเราหวังถ้าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเมืองที่ งดงามเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มั่นใจว่าถ้ามีป่าถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ฝน จะตกต้องตามฤดูกาลหมายความว่าจังหวัดร้อยเอ็ดจะไม่เป็นจังหวัดที่แห้งแล้งอีกต่อไปเพราะนั้นนี่คือความหวังความตั้งใจของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับชุมชนทุกแห่งนะครับขอขอบคุณครับ
หลังจากรับฟังความรู้แล้ว ชาวบ้านก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันปลูกต้นไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด คือต้นอินทนิลบกภายในวัดเพื่อเพิ่มพูนต้นไม้สร้างความร่มรื่นต่อไป
คือทั้ง นี่ล่ะทั้งอบจเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็อยากมาให้เฮา เป็นผู้อนุรักษ์ป่า ปลูกป่าปลูกหยังเนี่ยครับ คือให้ป่าป่าเนี่ยคืนสภาพเก่ามาปลูกป่าอนุรักษ์ป่าเนี่ยคือปลูกแล้วผมก็อยากให้ติดตามว่า มันเป็นแบบใดมันจังสิอุดมสมบูรณ์ขึ้น บาดนี้ผมก็ได้ว่าอยากให้มีโครงการมา เนี่ยครับรักษาแล้วก็ตั้งกรรมการรักษาไปเรื่อยๆครับเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
ให้มันมีต่อเนื่อง
ครับมันมีต่อเนื่องไปแต่ก่อนน่ะมันบ่มีบาดนี้มันอยากให้มันมีต่อเนื่องไป
ให้พื้นที่ป่าสงวนลดน้อยลง
สิบตำรวจเอกทักษิณพลเยี่ยมผู้อำนวยการกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ ในวันนี้
องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า
องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด โดยกองป้องกันและในปัจจุบันนี้
องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
ถูกทำลายเรื่อยมา
ในฐานะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่
เนื่องจากปัญหาการบุกรุก
มีอำนาจหน้าที่ในการบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โดยที่ป่าสงวนแห่งชาติสามารถติดตามตรวจสอบ
ตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด
และเฝ้าระวังการบุกรุกทำลายป่า
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบข้อ
โดยมีเป้าหมาย
สี่สิบห้าวงเล็บเจ็ด
คือกลุ่มอาสาสมัครอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
คุ้มครองดูแลและบำรุงรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จำนวน สี่สิบคน
ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
แบ่งออกเป็นสามรุ่น รวมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบคน วันนี้เป็นการฝึกอบรมที่พื้นที่
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตราสิบเจ็ดวงเล็บห้า
ป่าสงวนแห่งชาติดงแม่เพจอำเภอโพชัยจังหวัดร้อย
กำหนดให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีอำนาจและหน้าที่
กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าที่เคารพ
ในการจัดระบบบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นของตนเอง
เรียนท่าน สิรินาถเกิดเหมาะท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
โดยจัดให้มีการคุ้มครองดูแล
ขอทดสอบท่านปลัด
และบำรุงรักษาป่าไม้ ที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้การบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมมีส่วนสำคัญที่ทำให้ระบบนิเวศมีความสมบูรณ์ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ ในปัจจุบันทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยได้ถูกทำลายไปเป็นจำนวนมาก และได้ตระหนักถึงปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นเพื่อเป็นการดำเนินงานด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ด
ขาซ้ายนี่เป็นฝ่ายการเมืองก็คือฝ่ายตรวจสอบนะครับ
มีความสืบเนื่องอย่างยั่งยืนจึงเห็นควรให้จัดทำโครงการอบรมอาสาสมัครอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขึ้น
คือสมาชิก สมาชิกของอำเภอโพชัย
เพื่อฝึกอบรมและให้ความรู้แก่ชุมชน ในการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพของชุมชน
ที่บาง
ในด้านการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สะดวกขึ้นแต่ก่อนไปจด
ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับความร่วมมือจากนักเรียนชั้นมัธยมจากโรงเรียนทุ่งกุลาประชาสรรค์มาร่วมรับฟังบรรยายความรู้จากเจ้าหน้าที่ เขตห้ามล่าผาน้ำทิพย์ ศึกษาธรรมชาติ ป่าดงมะอี่ ณ ผาหมอกมิวาย ตำบลผาน้ำย้อย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด โดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างสนุกสนานเป็นกันเอง จากทางทีมวิทยากร
กูบ่ไอว่าซั่น
รับปากว่ากับว่าไอ
บ่เศร้าไอเลย
เศร้าเลย
โอ้ดีดี
และได้รับเกียรติจากนายทัศนัยไวยนิยมพงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดได้เดินทางมาเป็นประธานในการเปิดอบรมให้ความรู้ในวันนั้นได้เน้นย้ำให้เด็กๆซึ่งเป็นเยาวชนของชาติซึ่งจะเป็นแกนหลักสำคัญในอนาคตที่จะช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้และสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป
บรรยากาศซึ่งเป็น บรรยากาศ ครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่เห็นน้องๆ เยาวชนนักเรียนโรงเรียนทุ่งกุลา ของจังหวัดร้อยเอ็ดเราได้มีโอกาสได้มาอบรม อาสาทรัพยากรธรรมชาติของของจังหวัดร้อยเอ็ดเรา วันนี้เราพามาอบรมที่ผาหมอกมิวายนะครับของอำเภอหนองพอกนะครับในจังหวัดร้อยเอ็ดของเราวันนี้ ดีใจมากครับที่มีน้องๆนะครับให้ความสนใจ เกี่ยวกับ ทรัพยากรธรรมชาติซึ่ง ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเรา สิ่งสำคัญคือทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเราพยายามปลูกฝังให้ เยาวชนหรือว่าน้องๆนักเรียนเราได้มีโอกาส ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศซึ่งเป็น ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งมีแหล่งธรรมชาติที่สมบูรณ์ที่สุดของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเราคือคือที่ผาหมอกมิวายนี้ครับ ซึ่งยังมีความร่มรื่น ให้น้องๆมาเห็นบรรยากาศที่แท้จริง ของ ต้นไม้ความร่มรื่นของแหล่งน้ำ ซึ่งเกิดจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราได้มีโอกาสได้มาปลูกแล้วก็มาทำให้พื้นที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวท่องเที่ยวของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับยังไงก็ ช่วงนี้ให้ช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับเพื่อจะลดภาวะโลกร้อนที่จะเกิดขึ้นกับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเราพยายาม ทำให้เกิดความร่มรื่นกับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเรา เพราะว่าพื้นที่ในจังหวัดร้อยเอ็ดเราก็มีอีกหลายพื้นที่ที่จะต้องปลูกต้นไม้เพราะรักษาทรัพยากรธรรมชาติแหล่งน้ำลำธารต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดฝนตกต้องตามฤดูกาล
ในภาคบ่ายนักเรียนได้แบ่งกลุ่มออกเดินศึกษาธรรมชาติในเส้นทางสำรวจป่าเพื่อศึกษาธรรมชาติของจริงเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ป่าต่างๆโดยมีเจ้าหน้าที่
เราจะเดินเข้าไปในวันนี้เป็นป่าดงดิบแล้ง นะครับป่าไม้ในเมืองไทยนี่เขาแยกมันจะมีสองประเภทใหญ่ๆ
คอยให้ความรู้ตลอดเส้นทางการสำรวจป่าดงมะอี่
คือป่าไม้ที่ผลัดใบและป่าไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับป่าไม้ที่ผลัดใบก็ได้แก่พวกป่าเบญจพรรณป่าเต็งรัง แล้วก็ป่าทุ่งหญ้า นะครับทีนี้ป่าไม้ที่ไม่ผลัดใบก็คือพวกป่าดงดิบแล้งป่าดิบชื้นป่าดิบเขาป่าพุป่าชายเลนป่ากงกลาง
วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมมีความรู้ความเข้าใจด้านการจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมการอนุรักษ์ทรัพยากรดินน้ำป่าไม้แบบบูรณาการและแนวทางการป้องกันโดยการมีส่วนร่วมของประชาชน
ปลา พวกกระรอก สัตว์ป่า
ให้ผู้เข้ารับฝึกอบรมในชุมชน สามารถติดตามตรวจสอบ และเฝ้าระวังด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ได้ เสริมสร้างศักยภาพความเข้มแข็ง กระบวนการเรียนรู้และพึ่งตนเอง ในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สู่ประชาชนในหมู่บ้านของตนเองและชุมชนใกล้เคียง เชื่อมโยงการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เหมือนกับไอ้
ระหว่างระดับนโยบายและระดับชุมชน
น้ำเกี่ยวเรานะ
และเพื่อปลูกจิตสำนึกให้ผู้เข้าร่วมรับฝึกอบรมได้รู้สึกหวงแหน
พวกเราเห็นมะเดื่อไหม
อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตนเอง
อ่า ข้างในมันจะเป็นดอก ผลมันจะโอบหุ้ม
ช่วงเช้าจะเป็นฟังอบรมค่ะ แล้วก็ร่วมกิจกรรมเกมนิดหน่อยค่ะ
ครับ แล้วช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายก็เดินป่าค่ะ
เป็นการเดินป่า
อืมครับ แล้วได้ความรู้อะไรบ้างครับ ที่ทางวิทยากรเขาบอกบ้าง
เรื่องสมุนไพรค่ะ แล้วก็
ป่าไม้ที่มีอายุนานและ มีการทำลายป่า
อืม
ค่ะ
แล้วป่ามีความสำคัญยังไงเขาได้บอกไหม
บอกค่ะ ว่า ป่าให้อากาศ ให้ออกซิเจนสำหรับการหายใจแล้วก็เป็นต้นน้ำ
อืม
ในการดำรงชีวิตของมนุษย์เราค่ะ
ครับ แล้วทำไมเราถึงต้องอนุรักษ์ป่ารู้ไหม
ถ้าไม่มีป่า มนุษย์เราอาจจะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้ เพราะอาจจะไม่มีต้นน้ำและออกซิเจนให้หายใจค่ะ สุดท้ายนี้พวกเราก็ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ให้โอกาสกับพวกเรา ขอบคุณค่ะ
และในวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
มีการทำลายป่าไม้
ทางคณะเจ้าหน้าที่จากกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
ของประชาชนโดยทั่วไป กระทำโดยง่ายความว่า
ได้เดินทางมาให้ความรู้กับประชาชน
ป่าที่ได้กำหนด ให้เป็นป่าสงวนแห่งชาติ
ที่โรงเรียนบ้านหนองหัวคน โดยมีนางสิรินาถเกิดเหมาะ
ตามพระราชบัญญัติป่า
ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด เดินทางมาเป็นประธานในพิธี
ค่ะก็โครงการนี้นะคะเป็นโครงการตามนโยบายของท่านมังกรยนต์ตระกูลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะที่ท่าน
อันบ้านน้องเขาไปทางไหน ทุกพระเจ้ากลับขึ้นไปอีกว่าจะไปหอดทางแยกเขาเลี้ยว พระเจ้าบ่บอกได้ว่าแยกที่เท่าไหร่
มีนโยบายแล้วก็ให้ความสำคัญกับ
แล้วก็มีอย่างเป็นจุดพิกัดที่สังเกตเลยเขาเจ้าก็บ่บอกเลย
การอนุรักษ์ป่าไม้แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ย
มวนพี่น้องครับตามคนมาตลอดเส้นทาง
จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยมีป่าไม้ลดน้อยลงเป็นจำนวนมากเหลือแค่ประมาณ
มาหอดมาเลี้ยวเขามาปุ๊บ ประทับใจโรงเรียนเลยครับไม่เห็นต้นไม้นานาจิตอุ้ยถ้าเป็นผมเนาะ
หกเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะคะ ซึ่งเอ่อเรามีป่าทั้งหมดเนี่ย
ผมไปใส่มาใส่แล้วผมผมเป็นผอผมเก็บเห็ดขายอยู่แถวนี้นะ
ทั้งหมดสิบป่าสิบอำเภอแต่ตอนนี้การทำงานของเอ่อ
หลายคักเลยจะได้เห็ดหลายคักหลายเนี่ย
เราที่จะอบรมอาสาสมัครเนี่ย
งามพร้อมพี่น้องต้นไม้แต่ละต้น
เราก็จะเลือกเฉพาะป่าที่สำคัญสำคัญ
ว่าแตกต่างพี่น้อง อุ้ยสุขพี่น้องมันเขาจะว่าจะได้รักษาป่าไว้ดีครับ
ซึ่งในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเราก็
เพราะว่านะครับการที่รักษาป่าไว้ผลประโยชน์ก็ตามมานะครับเพราะว่ายังตามมาพี่น้องเฮ็ดแหละตามฤดูกาล
จะเลือกอบรมอยู่ที่สามรุ่น รุ่นละสี่สิบ คนนะคะรวมแล้วก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบคน
หน่อยๆปุ๊บย่ำแรงที่ปุ๊บเขาก็ได้เข้าไปป่าหาอาหารการกิน
โดยเราคัดพื้นที่ป่าที่สำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ป่าเลยครับเป็นศูนย์เซเว่นอีเลฟเว่นคนนี้พี่น้องเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเขาต้องการยังเขาไปหาได้พี่น้องลองมึงเด้อ
ก็คือป่าดงแม่เพชรที่อยู่ที่ คำพะอุง นะคะโพชัย แล้วก็จะเป็นป่ามะอีที่หนองพอกนะคะ
แต่พี่น้องว่าว่าคนนี้จะไปซับน้ำใหม่แบกเสียเขาเซเว่นที่ได้บ่ บ่ได้พี่น้องต้องเข้าป่าอย่างเดียวเด้นะครับยังค่อยสิได้ของทุกนี้ว่าครับเอาไปกิน
แล้วสุดท้ายรุ่นที่สามเนี่ย ก็จะเป็นป่าคำใหญ่คำขวางซึ่งอยู่ที่อาสามารถ
มิฉะนั้นแล้วนะครับการ
ซึ่ง
อนุทรัพยากรธรรมชาติพี่น้องนะครับบ้านเท่า
นโยบายท่านนายกมังกรยนต์ตระกูลเนี่ยก็คือนโยบายที่
ผมว่ามันผมให้คะแนนได้ผมได้ที่หนึ่งคนละ
ต้องการให้ชุมชนเนี่ยดูแลป่าด้วยตนเอง
นะครับสำหรับการดูแลรักษาป่าครับต้นพริกต้นกรุง
ไม่มีอะไรที่สำคัญแล้วก็เกิดประโยชน์ที่สุดถ้าชุมชนได้ดูแลแล้วก็รักษาพื้นที่ของตัวเองรักษาป่าไม้ของตนเองนะคะ
นะครับต้นบกนี่สิ ต้นใหญ่นะครับ ถ้ามันอยู่ทั้งผู้นี่อุ้ยจะน้อยนี่ก็รอกกันแต่แต่บุญนะพี่น้องนะครับมาหากิน
ซึ่งเราก็จะได้วิทยากรมาจาก
นะครับที่นี่แล้ว
เจ้าหน้าที่จากเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า
มื้อนี้นะครับ เออลืมแนะนำชื่อเนาะนะครับหลายคนก็จะว่า
ผาน้ำทิพย์เนี่ยเข้ามาซึ่งท่านมีประสบการณ์
คือหน้าตาดีกว่าทีมงานอยู่ว่าผมจังสี่นะนะครับสังเกตรถคุณมาจากอบจ
ในเรื่องการดูแลอนุรักษ์ป่า จะทำให้
คุณกับหน้าตากระสูผมไม่ได้ดอกนะครับ
พื้นที่ชุมชนหรือชาวบ้านเนี่ยรู้จักรักแล้วก็ตระหนักหวงแหน
เออมันก็ซ้ำนั่นแหละนะครับเพราะว่าคนอยู่ในเมืองซื่อๆนะครับแต่ว่าความรอของผมกินขาด
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้สามารถที่จะรักษาป่าไว้ได้มันก็จะมีผลต่อ
สังเกตรถ เอออีกจังน้อยผมจะมาอยู่แถวพี่อยู่นะครับเดี๋ยวให้จะคนก่อน
ที่เราจะลดในเรื่อง ภัยพิบัติที่เกิดจากธรรมชาติได้มากขึ้นและที่สำคัญที่สุดแต่ละแห่งที่เราไปเนี่ย
ร้อยเอ็ดมีอยู่ยี่สิบอำเภอพี่น้องผมผ่านประมาณสองสามอำเภอเนี่ยผมจะได้ไปอยู่เบิดนะครับ
เราก็จะมีเด็กนักเรียน เข้ามาร่วม ที่จะรับรู้ในการอบรมในครั้งนี้ด้วยซึ่งดิฉัน
ผมจะได้ไปเบิ่งลูกผมดอก
คาดว่าการโครงการ
นะครับ เพราะว่าผมจะต้องไปดูแลลูกผมตลอดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยว
ตามนโยบายท่านนายกในครั้งนี้เนี่ยซึ่งดำเนินการโดยกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
มีอาจสามารถมีเมืองสวงติดภาษาอีกเหรอ เอออาจสามารถเมืองสวงกับท่านนี่นะครับจำอยู่
จะเกิดประโยชน์ต่อจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างมากแล้วก็ในทุกๆปีเราคงจะมีโครงการอย่างนี้ขึ้นเรื่อยๆไป
ครับอำเภอใหญ่เกียงเดี๋ยวผมติดตามไปหาเหมือนกัน เอาไปน้องชื่อนะครับ
ซึ่งคงต้องถือโอกาสนี้ฝาก
ชื่อนาย เจริญวงศ์มาดูพี่น้องนะครับต้นกำเนิดเกิดอยู่จังหวัดมหาสารคาม
ตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นเยาวชนนะคะแล้วก็โดยเฉพาะรุ่นประชาชนเนี่ย
ขันขี่รถเลยไปเด็กกสีนั่นอยู่ไปเกษตรวิสัยไปนู่นนั่นนี่กสิ
ที่จะต้องตระหนัก แล้วก็ร่วมกันที่จะอนุรักษ์
ออกทะลุทั้งหมดสีนั้นทั้งบ้านผมกุหลาบนะครับ
ป่าไม้ทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไปค่ะ
ชื่อเล่นนะครับก็คือพระเจ้า
บรรยากาศภายในงานก็ได้รับความสนุกสนานจากทีมวิทยากรเขตห้ามล่าผาน้ำทิพย์มาสร้างสีสันให้กับชาวบ้าน และแนวทางการอนุรักษ์ป่าจากปราชญ์ชาวบ้าน อาจารย์บัณฑิต อัครปะชะ คณะกรรมการลุ่มน้ำชี เครือข่ายป่าชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด และจากนายนิกรเตียงแก้ว รองนายกเทศมนตรีตำบลโพธิ์ทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด มาร่วมสร้างเสริมความรู้ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับป่า เกี่ยวกับสิทธิต่างๆในการครอบครองไม้ และปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวกับการตัดไม้ต่างๆ
ทุกทุกเดือนมีการแจกเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุผู้พิการและก็ผู้ป่วยเอดส์นะครับทีนี้ ผมมองว่านะครับถ้าหากเราแจกเบี้ยยังชีพนะครับให้กับผู้ผู้แก่ผู้ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเดือนละห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยนี่ คนหนึ่งให้ต้นไม้ไปด้วยต้นหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตำบลนี้มีผู้สูงอายุ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับเดือนนี้ได้แจกต้นไม้ไป หนึ่งพันห้าร้อย ต้นแล้วก็บอกคนแก่คนเฒ่าว่าอย่าปล่อยให้มันตายนะเออเอาไปปลูกลงดินให้หน่อยนะครับต้นไม้เขาไม่ได้ทำลายเราเขามีแต่ให้นะครับเดือนหนึ่งก็ได้ปลูกต้นไม้อย่างน้อยก็ก็พันต้นนะครับปีหนึ่งนะครับก็หมื่นสองพันต้นนะครับทีนี้ประเทศไทยเราเนี่ยก็ ไม่น้อยตำบลนะครับถ้าคูณเข้าไปแล้วปีหนึ่งก็จะมีต้นไม้หลายและหลายต้นเพิ่มขึ้นในประเทศนี้ ให้แหล่งเรียนรู้ให้อากาศให้ออกซิเจนให้แหล่งอาหารให้พลังงานทดแทนเขาให้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่เคยทำลายคนเลยนะครับก็อยากฝากไว้ว่า สิ่งหนึ่งอยากให้ท้องถิ่นหรือแม้กระทั่ง คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ได้เล็งเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม มากขึ้นพร้อมๆกับปัจจัยขั้นพื้นฐานอย่างอื่นนะครับขอบคุณมากครับ
หลังจากนี้จะมีอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในแต่ละอำเภอในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ที่จะคอยเป็นหูเป็นตา เป็นกำลังสำคัญ ในการอนุรักษ์ผืนป่า รักษาสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ได้อย่างยั่งยืนสืบไป กองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน